สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้นะคะพิกกี้มาแนะนำนะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ ดูแลผิวหน้าและผิวกายนะคะสำหรับสาวๆนะคะที่ชอบดูแลผิวนะคะ ไม่อยากให้ผิวคล้ำเสียนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะพิกกี้เนี่ยใช้เองเป็นประจำนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากเลยนะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ ซึ่งมีสารสกัดของกวาวเครือนะคะ แล้วก็มีสารสกัดของมะเขือเทศนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์นี้นะคะพิกกี้บอกเลยว่าดีมากๆนะคะ เป็นสบู่กระชับผิวเกรดพรีเมียมเลยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะของแบรนด์ HAPCEN เลยค่ะ เป็นสบู่มะเขือเทศ ใส่ไส้กวาวเครือขาวนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะช่วยทำความสะอาดผิวแล้วก็บำรุงผิวเรานะคะ ให้นุ่มชุ่มชื้นนะคะหย่ำล้างลึกเลยนะคะ เรื่องสารสกัดของกวาวเครือขาวเขานะคะ คือเด่นเลยนะคะ เป็นสมุนไพรที่ช่วยในการกระชับผิวนะคะ ซึ่งมันกระชับได้ตรงไหนบ้างนะคะ กระชับได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย ซึ่งดีที่สุดคือบริเวณหน้าอกนั่นเอง ก้อนสบู่จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นสีแดงนะคะ แล้วเขาก็จะมีสีขาวๆนี่ก็คือกวาวเครือนะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ แล้วสบู่เขาเนี่ยก็คือเนื้อฟองเขาละเอียดมากๆนะคะ สามารถฟอกได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกาย ใครที่มีปัญหาเรื่องสิวนะคะ ฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่ามีริ้วรอยเนี่ยตัวนี้ใช้เป็นประจำต่อเนื่องนะคะ พี่กี้แนะนำเลยนะคะ ว่าใครที่กำลังมองหาสบู่ดีๆ แล้วมีหน้าผิวสิวมีติดสารต่างๆเนี่ยตัวนี้แนะนำให้ใช้เลยนะคะ จะดีมาก หน้าเพื่อนๆเนี่ยจะใสแล้วก็เรียบเนียนขึ้นนะคะ และใครเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องอกเล็กอกหย่อนยานหรือว่าอกไข่ดาวนะคะ อยากจะอกตุ้มนะคะต้องใช้ตัวนี้เลยนะคะ เพราะตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่ากวาวเครือขาวเนี่ยเขามีสารสกัดทำให้หน้าอกของเราเนี่ยดูขยายแล้วก็ดูเต่งตึงขึ้นด้วยค่ะ ฝากด้วยนะคะกับผลิตภัณฑ์ดีๆของแบรนด์ HAPCEN ตัวนี้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ